นี่นะคะ วันนี้หนูได้กุ้งนะคะ นี่ค่ะ กุ้งสดๆเลยจากกุ้งก้ามกรามนะคะ หัวใหญ่ๆ เดี๋ยวเราก็จะตัดหัวเขาออกนะคะ เดี๋ยวเราเอากรรไกรนะคะ เนี่ยนะคะ เอากรรไกรตัดค่ะ ตัดตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปทำกุ้งอบวุ้นเส้นค่ะ ใครจะผ่าหลังก็ได้นะคะ แต่พอดีวันนี้หนูไม่ได้ผ่านะคะ เดี๋ยวเราไปตัดกุ้งกันค่ะ
กุ้งใหญ่
นี่นะคะ <laughs> ขาตั้งกล้องหนูก็คือเอาหัวเข่าหนีบไว้นะคะ
กุ้ง
ตัดจ้ะ นี่จ้ะ จะได้สวยงามนะคะ
อุ้ย
เวลาอบจะได้ไม่นี่นะคะ นี่ เอาขาหนีบไว้นะคะ <laughs> กล้องนี่จ้ะ
กุ้ง
ปึ๊บ อืม
กุ้งกุ้งใหญ่โอ้ยกุ้งใหญ่
<laughs> จ้ะ ตัดหนวดออก
อุ้ยกุ้ง
กุ้ง
กุ้งใหญ่
สักห้าตัวก็พอค่ะ วันนี้ มื้อเดียว
กุ้งกุ้ง
อยู่บ้านค่ะ ครับ <laughs> ได้แล้วนะคะ
กุ้ งบุรี
กุ้งสดๆจ้า เนี่ยค่ะ กุ้งก้ามกราม
กุ้งกำกับ
จ้ะ ล้างให้สะอาดแล้วเตรียมพักไว้นะคะ รอค่ะ
กุ้งกุ้งกุ้ง
ขิงหั่นนะคะ หั่นซอยเป็นบางๆนะคะ กระเทียมนะคะ กระเทียมสับค่ะ กระเทียมทุบค่ะ ทุบค่ะ
โอ๊ะ
กระเทียมนะคะ ทุบบุบุนะคะ ให้เขาแตก เอ่อ จะได้มีกลิ่นหอมนะคะ นี่หนูใช้เป็นหมูสามชั้นนะคะ ที่มีมันติดนะคะ
บูจำจัน
เพราะว่าปกติอาจจะใช้เป็นหมูสามชั้นเป็นแผ่นก็ได้นะคะ
บูจำจัน บูจำจัน
วันนี้หนูมีเป็นหมูสับ
บูจำ
ติดมันเนาะ
บูจับบูจับ
หมูจับ <laughs> หมูสับติดมันนะคะ
บูจับ
หนูก็เลยเอาเป็นหมูสับติดมัน
บูจับปิดมัน
แทนนะคะ
บูจับปิดมัน
แล้วก็ต้นขึ้นช่ายนะคะ ขึ้นช่ายหั่นท่อนค่ะ หอยนางรมนะคะ สองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็เดี๋ยวหนูใส่เป็นน้ำตาลหนึ่งนะคะ วันนี้หนูทำไม่เยอะนะคะ ก็เลยใส่นิดหน่อยค่ะ น้ำตาลหนึ่งนะคะ เดี๋ยวต่อไปเป็นซอสฝาเขียวค่ะ ซอสฝาเขียวหนึ่งช้อนค่ะ ก็ใส่เป็นซีอิ๊วขาวนะคะ ซีอิ๊วขาวก็ช้อนเดียวค่ะ น้ำมันงานะคะ น้ำมันงาหนูใส่สองช้อนนะคะ หนึ่ง สอง แล้วคนทุกอย่างให้ละลายเข้ากันนะคะ คนคนคนให้เข้ากันนะคะ ให้น้ำตาลละลายนะคะ คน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 ให้ละลายเลยจ้ะ จะออกรสเค็มเค็มหวานหวานนะคะ ถ้าใครชอบเค็มก็เติมได้นะคะ พี่ๆเพื่อนๆนะคะ ละลายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเอาวุ้นเส้นที่เราแช่น้ำไว้นะคะ เอามาหมักไว้ค่ะ นี่นะคะ วุ้นเส้นนะคะ วันนี้หนูใช้เป็นวุ้นเส้นแห้งนะคะ ก็จะเอามาแช่น้ำไว้ให้เขาอ่อนตัวลงนะคะ แล้วเราก็เดี๋ยวเอาไปแช่นะคะ แช่ไว้ในน้ำหมักเมื่อตะกี้นะคะ นี่นะคะ เอาวุ้นเส้นที่เราแช่น้ำไว้เมื่อกี้นะคะ เอาลงมา ไม่ต้องตัดก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราเวลาเรานึ่งเขาก็จะอ่อนนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะขาดอีกนะคะ นี่นะคะ แล้วก็คนคนคนนะคะ หมักไว้กับน้ำหมักเรานะคะ นี่นะคะ หมักหมักไว้นะคะ แล้วถ้าเกิดแบบใครอยากให้สีเข้มเราก็ใส่เป็น ซอส เอ่อ ซีอิ๊วดำนะคะ ใส่เพิ่มได้นะคะ วันนี้หนูแบบว่าสีได้แล้วค่ะ ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ซีอิ๊วดำนี่ค่ะ หมักไว้นะคะ เดี๋ยวเราไปทำกุ้งกันค่ะ พริกไทยดำนะคะ ตำให้ละเอียดนะคะ เดี๋ยวเราไปตำกันนะคะ นี่นะคะ ตำละเอียดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปใส่ในวุ้นเส้นที่เราหมักไว้นะคะ นี่นะคะ เราก็เอาพริกไทยป่นของเรานะคะ อันนี้พริกไทยดำแท้ๆจากจังหวัดจันทบุรีนะคะ น้านีเอาให้มาถุงเบ้อเร่อเลยค่ะ นั่นนี่คือน้องสาวแม่นะคะนี่ลูกพี่ลูกน้องแม่เอาให้กระทะนะคะ วางขิงลงไปนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นหมูสามชั้นก็วางหมูสามชั้นนะคะ สลับกันนะคะ ถ้าเขามีมันนะคะ แบนๆจริงๆถ้ามีเวลานะคะ ตำรากผักชีแล้วก็ผัดทุกอย่างเนี่ยค่ะ รวมกันเลยนะคะ อันนี้หนูเอาเป็นแบบโรยๆนะคะ ทำแบบกินเร็วๆที่บ้านนะคะ กระเทียม อ่ะผัดผัดนิดๆนิดๆๆนะคะ ผัดให้เขาสุกนิดๆนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นเอ่อกุ้งอะไรนะ หมูสับนะคะ อ่ะผัดหอมๆนิดนึงค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็วางกุ้งนะคะ วางกุ้งลงไปเลยค่ะ กุ้งที่เราตัดล้างสะอาดแล้วนะคะ เทวุ้นเส้นที่เราหมักไว้ลงไปค่ะ นี่นะคะ เติมน้ำได้นะคะ แล้วก็ปิดฝาให้เขาสุกค่ะ ไฟหน่อยนะคะ แล้วก็ปิดฝาไว้ค่ะ เดี๋ยวรอดูสักห้านาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่นะคะ เริ่มแห้งหน่อยแล้วนะคะ หนูชิมรสชาติได้ที่แล้วค่ะ หนูก็จะขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ใส่เป็น ใบขึ้นช่ายค่ะ หั่นท่อน เดี๋ยวน้ำเขาก็จะงวดหมดแล้วนะคะ แต่ถ้าใครชอบแฉะๆก็ตักเติมได้เลยนะคะ ตามใจชอบเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปทานด้วยกันนะคะ ง่ายๆบ้านๆ ทำแบบรวดเร็วนะคะ ฉบับย่อจ้ะ แต่ก็แซ่บได้เหมือนกันจ้า หอมฉุยเลยค่ะ นี่นะคะ กุ้งอบวุ้นเส้นจ้า มาเด้อ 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 มาทานด้วยกันนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ
ทุกคนรู้สึกถึงความอ่อนแอ ยู วี เอฟ ก็เหมือนกัน การเบลพลัสไปออกนะไม่ใช่อำนาจที่นายมีฉันไม่ใช่นักการเมืองนะนี่นาย